สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับฟอกนะครับ วันนี้ฟอกจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ฟอกจะพาไปเที่ยวกันที่น้ำพุร้อนหินดาดนะครับอำเภอทองผาภูมิครับ น้ำพุร้อนหินดาดนี้สามารถขับรถเข้าไปจอด ได้ถึงตัวน้ำพุร้อนเลยครับ การเดินทางสะดวกนะครับ บริเวณของน้ำพุร้อนก็จะมี2บ่อนะครับ เป็นบ่อใหญ่ ซื้อตั๋วก่อนนะครับ อัตราการเข้านะครับของผู้ใหญ่ก็ 10 บาท เด็ก 5 บาท ชาวต่างชาติ 40 กับ 20 ครับ ตอนนี้ก็เดินมาที่ศูนย์อัญมณีด้วยครับ กาญจนบุรีนี่ก็จะมีชื่อทางด้านอัญมณีเหมือนกันครับ จากประวัตินะครับ น้ำพุร้อนบ้านหินดาด ชื่อเดิมของน้ำพุร้อน หินดาดก็คือ น้ำพุร้อนกุยมั่งครับ เป็นบ่อน้ำพุร้อนตามธรรมชาติ เขาบอกว่า คนที่ค้นพบน้ำพุร้อนนี่ก็คือทหารญี่ปุ่น สมัยสงครามโลกครั้งที่2ครับ และได้สร้างเป็นบ่อซีเมนต์ขึ้น และภายหลังต่อมาก็ได้ถูก อบต.หินดาดนะครับ ได้ปรับปรุงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวพักผ่อนนะครับ เป็นสถานที่ที่ได้รับความนิยมนะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยว ก็จะมาแช่น้ำแร่ครับ มีสรรพคุณในการรักษาโรคผิวหนังนะครับทำให้ โลหิตไหลเวียนได้ตามปกตินะครับ อย่างที่เห็นบ่อน้ำพุร้อนนะครับ ส่วนข้างๆก็จะเป็นลำธารนะครับ มีน้ำไหลอยู่ตลอด วันนี้ที่ฟอกไป ก็มีคนมาเที่ยวเยอะอยู่เหมือนกันครับ ยังไงฟอกขอฝาก ผลงานไว้ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ฟอกด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ฟอกได้ทำผลงานต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ